วันนี้มีเลขมงคลมาให้นะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอโทษด้วยนะคะ มานั่งแกะทองออกจากถุงทีละอัน อาจจะไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะคะเพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ตัวยังไม่ได้นั่นน่ะ
ครับ
หมดยัง
ยังช่วยแกะเลย แกะให้น้องก่อนงั้นนะน้องจะได้ไม่แกะ จะได้เมาต่อ มา สวัสดี 18,300 คนดูนะคะ วันนี้มีเลขมงคลมาให้นะคะหนึ่งขอบอกเลยนะไม่สนับสนุนการพนันนะคะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะหนึ่งสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใครที่ อันเดียว ไอ้เต้า ไอ้เต้าไม่เขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอประชดเหรอ โอ้ย โหดจังเสียงไม่ไหวแล้ว ขอกรรไกรหน่อยไม่ไหว
ของเขาหายหมดเลยอะตอนนี้ไม่มีคน
ตัดให้น้องหน่อย ตัดสวยๆกว่านี้ โอเค
ของเขามันหาย
อ่ะ สวัสดี 18,800 คนดูนะคะวันนี้เสียงจะแหบนิดนึงตัวจริงแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ตัดผมมาแล้วนะคะตัดผมมาแล้วก็เลยเป็นแบบว่าจินตลานะคะต้อนรับความเป็นจินตลาก็เสียงแหบไปเลยนะ แหบไปเลย เมื่อวานนี้เนาะ หนึ่งได้มีการไปทำการตรวจโควิดมาตรวจทั้งบริษัทเลยนะคะ ผลการตรวจเชื้อออกมาผลเป็นลบ ไม่ติดเชื้อโควิด และอีก7วันก็จะไปตรวจอีก1รอบ จากกรณีที่1ถูกพาดพิง นะคะ อ่ะ 19,600 คนดู วันนี้หนึ่งมีเลขมงคลมาฝาก ฤกษ์ดี เนี่ย ก็คือวันที่9เดือน9นะคะฤกษ์ดีก็คือวันที่9เดือน9เมื่อวันที่9เดือน9เนี่ย หนึ่งก็ได้ไปกราบขอพรปู่มา อาจจะต้องบอกว่าอาจจะใช้คำพูด ที่มันแบบ เข้าใจยาก นะคะเพราะตัวหนึ่งเองหนึ่งก็ถูก กดดัน นะคะ วันนี้ มีทองมาแจก ทองจริงๆไม่ใช่ทองเค ไม่ใช่ทองปลอม สร้อยคอทองคำทองจริงๆ This is a ทองเลยนะคะ very very ทองเลย คือทองจริงๆเลย วันนี้มีทองมาแจก วันนี้จะเป็นการไลฟ์ วันนี้จะเป็นการไลฟ์ เกือบครั้งสุดท้ายนะคะไลฟ์วันนี้เสร็จปุ๊บจะมีไลฟ์ครั้งสุดท้ายก่อน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประกาศผลรางวัลนะคะ ก่อนหวยออกอันนั้นแหละอะ โอ้ถ้าพูดคำว่าก่อนหวยออกแล้วกูโดนจับนี่ขออนุญาตนะคะ รวมตัวลูกเพจไปประท้วงเลยค่ะ แค่พูดคำว่าหวยออกแล้วจะโดนอะไรนี่มันสิคักโพดดอก สิ่งเซ็กซี่เนาะ อีจินยังไม่ไปอีกเหรอ อีจินยังอยู่นะอีจินยังอยู่ อีจินยังไม่ไป คือ ซื้อทองมาแล้ว ก็จะต้องแจก ให้กับ ลูกเพจ ทีนี้ รบกวนพิมพ์คุยกันได้ไหมคะ พิมพ์ขายของได้ไหม หยอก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  อ่ะ มีทองมาแจก วันนี้เป็นวันที่แจกแบบแจกใหญ่แจกยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็คือเป็นสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึง และสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง สวัสดี 23,500 คนดู อันนี้เป็นน้ำหนึ่งเองไม่ใช่จินตลาแต่อย่างใด ถึงแม้จะเหมือน แตงโมแตงโมแตงโม เมื่อวานแหบกว่านี้นะวันนี้ดีขึ้นนะ ฟังนะ ใครที่ ได้เลขมงคลไปแล้ววันนี้หนึ่งมีเลขมงคลให้อีก วันนี้หนึ่งมีเลขมงคลให้อีก นะคะ ใครที่อยากได้ อยากเข้ากลุ่ม อยาก CF สินค้า ใครที่อยากได้อยากเข้ากลุ่มอยาก CF สินค้าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งจะเปิดกล่องสุ่ม รอบนี้เป็นรอบที่แจกเวอร์มาก คือแจกทองเยอะแบบนี้เลย1 บาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาท5 บาท แจกทองคำ5 บาท ใครอยากได้ กล่องสุ่ม อะไรมาสุ่มดี วันนี้เปิดแค่กล่องสุ่มไหม แล้วเปิดอย่างอื่นด้วยนะ เมื่อวานไปเที่ยวเวียดนามคือปังนะไปเที่ยวบินที่ ไปเที่ยวบินรอบ VIP นั่งอยู่ชั้นบน เครื่องบินมี2ชั้นมีชั้นบนกับชั้นล่างนั่งชั้น VIP อยู่ข้างบน ไปเที่ยวเวียดนาม ไปเที่ยวเวียดนาม เดี๋ยวจะให้แคปเลขมงคล ย้ำนะคะ คนที่เขาให้แนวทางอะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร รัฐบาลนะ แต่หวยอื่นไม่รู้ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วสแลชชื่อมาค่ะ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วสแลชชื่อมาค่ะ ลูกค้าฟังให้ดีนะใครฟังไม่เข้าใจครบ500กล่องหนึ่งปิดรับนะคะหนึ่งบอกก่อนนะเพราะว่าหนึ่งมีสร้อยคอทองคำมาแจกเท่านี้ หนึ่งจึงรับแค่500กล่อง นะคะหนึ่งไม่สามารถเดินทางไปทำบุญที่ไหนได้เลยเพราะ อยู่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะ โดนดราม่าก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยใช้วิธีการแจกไปเลยค่ะลูกเพจ8เส้นค่ะ ฟังเด้อเป็นแบบ พอดีว่าแบบหนึ่งเอาฝันถึงทะเบียนรถหนึ่งก็เลยว่ามันเป็นเลขมงคลของหนึ่งมากๆเลยหนึ่งก็รู้สึกแบบว่า เลขทะเบียนรถค่ะ743หนึ่งฝันเห็นรถคันนี้ ฝันเห็นรถคันนี้เป็นรถ Fortuner สีขาวรถหนึ่ง หนึ่งก็เลย ชอบเลขมงคลนี้มากๆเลย จะให้ลูกน้องไปหาซื้อลอตเตอรี่เผื่อลูกน้องจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้แคปแล้วนะ นับ10นะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฝันเห็นทะเบียนรถจะไปซื้อลอตเตอรี่ จะลูกน้องไปซื้อลอตเตอรี่ จะได้รางวัลที่หนึ่ง ได้มาแล้วเหรอ ลูกน้องหนูได้มาแล้วอะ ลูกน้องหนูไปเอารางวัลที่หนึ่งมาแล้วอะ โอโอ
ขอกู้2 ล้าน
ใครโอนแล้วพิมพ์ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วสแลชชื่อมานะคะ
No ฉันจะไปคนเดียว อะไร โอ้โหคิดว่าไปล้าง
โอ้โห
น้ำลง
พื้นแตกอะ
รวมแบบนี้ไส้แตก